สวัสดีปีใหม่ครับผม ช่องนี้ก็ยังใช้มือถือเก่าๆเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าไม่มีงบนะครับ จริงๆตัวนี้ที่รีวิวไปก่อนนั้นเนี่ยแปด Gen หนึ่ง ของตัวเนี้ย iQOO สิบ เนี่ย ถ้าเพิ่มอีกพันหนึ่งจะได้แปด Gen สอง แล้วนะ แต่ว่านั่นนะครับงบผมไม่ถึงนะ ก็เลยว่าได้เหมือนกันแหละ เพราะว่าถ้าซื้อใหม่ตอนนี้ราคายังไงก็ได้แค่ Snap หก ครับผม หก Gen สี่ นะ ซึ่งความแรงก็ไม่ได้หนีเครื่องนี้ผมนะเนี่ย เครื่องนี้ได้มา สองพัน เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ รีวิวไปหลายรอบแล้ว แต่ว่ายังเล่นได้อยู่ครับผม ไม่ได้พังนะ มีแต่จอยนะที่พัง ผมก็เนี่ยให้ดูเลย มันปุ่มมันไม่ยอมยกขึ้นมาเองเห็นไหม เป็นตั้งแต่ตอนมาแล้วนะ มันหลอนๆอย่างเงี้ย เออผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ บางอย่างที่เขาบอกของดีรีวิวเยอะก็ไม่ได้ดีจริงนะเนี่ย เขาก็แค่ได้เงินค่าคอมนะ เหมือนผมก็ได้นั่นแหละ แต่ว่าผมจริงใจไง ผมซื้อมาเล่นเองครับผม อ่ะผมพูดเลย บี เอส พี ดี แปด ที่เขาบอกว่าดีดีอ่ะ คนซื้อตามผมไปพังกันหมดแล้วอ่ะ มันดีจริงเปล่าตกลงอ่ะ เออ ของมันก็อยู่ที่คนรักษานะผมว่า บางคนกับรีวิวอ่ะ เล่นแป๊บเดียวก็ตั้งแล้วใช่ไหม แต่บางคนเล่นจริงจังก็เล่นนานๆอ่ะ มันก็พังได้ง่ายๆอ่ะ เขาไม่รู้หรอกเพราะเขารีวิวแค่นิดเดียว จริงไหม เหมือนเครื่องเนี้ยผม เอ็กซ์ ห้าสิบ อ่ะ ใช้มาหกเดือนได้แล้วเนี่ย มันก็ยังใช้ได้อยู่ แสดงว่าของดีแน่นอนครับผม นะ ไม่ได้อวยอะไรหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็น Emulator พกพาแล้ว ตอนแรกใช้เครื่องนี้โอนเงินนะ ผมก็อยากรู้ว่าใช้แอปธนาคารได้ไหมไง ตอนนี้เป็น iQOO สิบ แทนแล้ว ตอนนี้ที่ย้ายไปนะ วันนี้มารีวิวเกมเลยครับ พี เอส พี God of War มันไม่ได้เกมเป็นสเปคมากหรอกนะ แต่ว่าราคาเครื่องนี้แค่ สองพัน ใช่ไหม มันเล่นได้ยัน พี เอส ทู อ่ะ คือมันคุ้มกว่าเครื่องเกม Emulator นะ แค่หาจอยมาใส่ก็กลายเป็นเครื่องเกมแล้วเนี่ยเห็นไหม ผมแนะนำจอยนี่แหละครับ GameSir นะ ตัวอื่นที่ผมลองเล่นดูมันพังมาเยอะแล้วอ่ะ มีที่ชอบจริงๆนะ มี บี เอส พี ดี เจ็ด แต่ว่า ดี เจ็ด เขาไม่ขายซะแล้วตอนนี้เป็น ดี หก พี ผมก็นั่นแหละ ไม่รู้ซื้อทำไมนะ <laughs> ตังค์มันก็มีด้วย เอาที่มีเล่นได้ก็พอละ ที่ผมมารีวิว Emulator ผมไม่ได้บอกว่าของแท้ไม่ดีนะ คือเราเล่นฟรีเรารู้อยู่ว่าเราเล่นเถื่อนนะ แต่ว่านั่นแหละครับ เกมอื่นๆ เครื่องเกมที่เขาเอามาขายอ่ะ มันก็เถื่อนอย่างเงี้ย แล้วยังขายแพงอีก ผมก็เลยไม่ค่อยพอใจนะ ผมก็เลยอยากมารีวิวมือถือ เพราะว่าทุกคนมีมือถือใช่ไหม แต่เครื่องเกมต้องจ่ายเงินเพิ่มไปอีกส่วนหนึ่งอ่ะ เออเราก็เอาของที่มีอยู่แล้วเล่นดีกว่านะ ผมเลยแนะนำอย่างนี้แหละ เอาจอยมาใส่เอานะครับ เนี่ยมือถือมันแรงพอจะเล่นเกมได้ทุกเกมอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเป็น Snapdragon นะ ส่วนเครื่องเกมบางเกมก็แบบว่าเอา ซี พี ยู จากเครื่องเก่าๆมือถือเก่าๆว่าอะไรไปใส่ แล้วก็มาใส่จอใส่อะไรเพิ่มนะ คือว่าชิปตรงกันเลยอ่ะ เหมือนแท็บเล็ตล่าสุดที่ผมเจอนะ ใช้ ดี เก้าร้อย ส่วน ดี เก้าร้อย นี่มาจากไหน มาจาก Reno เจ็ด นะ Reno หก Reno เจ็ด อ่ะ คือมันเก่ามากแล้วนะ แต่ก็ยังเอามาขายกันอยู่ได้ ผมก็นั่นแหละ อยากให้รู้ว่าของเราก็แรงเล่นได้อยู่แล้วไม่ต้องมาซื้อใหม่นะครับผม แต่ถ้าอยากได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนผมแล้วใช้เครื่องเก่าๆก็พอแล้ว เพราะว่ามันยังแรงพออยู่เลย ใช่ไหม แอปธนาคารได้ กล้องได้ จะเอาอะไรอีกอะครับ นะ สองพัน นะเครื่องนี้ที่เล่นอยู่เนี่ย แต่ว่าถ้าเชียร์จริงๆนะ ตอนนี้เชียร์ iQOO สิบเอ็ด Gen สอง อ่ะ เออ แปด Gen สอง ตัวนั้นดีที่สุดแล้วนะที่ผมว่าราคา หกพัน ห้าพัน เอ้ย ห้าพันสี่ร้อย ผมเจอล่าสุด ห้าพันสี่ร้อย เทียบ ซี พี ยู แล้วมันจะแรงเท่ากับตัว Odin สอง นะ Odin สอง นี่ก็ใช้ แปด Gen สอง นะ ราคายัง หมื่นสี่พัน อยู่เลย ตรงนี้ผมได้แค่ หกพัน ห้าพัน เห็นไหม ผมไปดูคนที่เขารีวิวอะนะ บอกว่า พี เอส ทู ลื่น ก็ลื่นสิครับ แปด Gen สอง ไม่ลื่นได้ไง อีกอย่างหนึ่งนะ อยากเล่น พี เอส ทู เถื่อนต้องจ่ายเป็นหมื่นเลยเหรอครับ ผมผมไม่กี่พันก็เล่นได้แล้วนะ พี เอส ทู อ่ะ นั่นแหละครับ คือเขาไม่รู้สเปคนะ แต่ว่าเครื่องเกมมันทำมาให้แบบคนแบบมีตังก็อยากจะซื้อเลยนึกออกไหม แต่สำหรับผมแล้วอ่ะ ผมเทียบเอาก็ได้ไง เนี่ย อันนี้เป็น เจ็ดหกห้า นะ มันก็ไม่แรงมากแต่มันก็ยังเล่นได้ใช่ไหม ตัวนี้เป็น God of War สอง นะครับ รอม พี เอส ทู นะ ผมลืมบอก ถ้าเกมนี้ไหวใจเหมืองก็สบายครับ ไม่ต้องซื้อแพงนะ นี่ย้ำคำเดิม บอกว่าผมไม่มีงบไง แต่ว่าอยากเล่นไง คือพูดกันตรงๆ คือมันเถื่อนทั้งคู่แหละ จะ Emulator ก็เถื่อน เครื่องเกมก็เถื่อน ผมเล่นอยู่ก็เถื่อน แต่ว่ามัน เรามีทางเลือกไง ทุกคนมีมือถืออยู่แล้วใช่ไหม แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีเงินซื้อเครื่องเกมนะครับ ผมเข้าใจนะ เดี๋ยวนี้เกมก็ไม่ได้ทำมาให้เด็กเล่นแล้ว ราคาแบบ โอ้โห เด็กซื้อคอมยังยากเลย จะซื้อเกมอย่างไหนอีกอะ เออ นั่นแหละ ผมแค่อยากให้ทุกคนได้เล่นนะ เพราะว่าให้เกมมันไม่ตายอ่ะ ยังมีคนได้เล่นกันอยู่ นึกออกไหม ถ้ามันโดนเลือนหายไปกับอดีต มันก็นั่นแหละครับ น่าเสียดายนะ กลายเป็นคนที่ได้เล่นก็คือคนที่มีเงินซื้อเครื่องเกมเก่าๆ ราคาสูงๆนะ กับเกมแบบว่าหายากๆแล้วอ่ะ เข้าใจแหละ อาจจะไม่ใช่เขาอ้างก็ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสนั้นนะ เข้าใจไหม แต่ถ้าเรามีมือถืออ่ะ ผมแนะนำให้มาเล่นได้อย่างนี้ ก็ดีกว่าไม่มีเล่นนะกัน มาตั้งค่ากราฟิกใหม่หน่อยนะครับ ผมว่ามันแตกนะเนี่ย เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะ ปกติแล้วเล่น เอ็กซ์ สอง นั่นแหละ แค่ว่าผมแคปจอกลัวกินสเปคเพิ่มไง ไม่เป็นไรนะ น่าจะไม่แหลกไปกว่านี้แหละ ฉากนี้ลื่นกว่าเฉยเลยว่ะ โอ้ลูกนี้ เอ็กซ์ สอง ตั้งนานแล้ว ผมกลัวมันร้อนแค่นั้นแหละมือถืออ่ะ ต้องถนอมถนอมมันหน่อยนะ เพราะว่ามันก็เป็นสเปคเก่าแล้วนะเครื่องนี้ เจ็ดหกห้า นี่ออกมาตั้งสี่ปีห้าปีแล้วมั้ง แต่ว่านั่นแหละครับ ความแรงยังใช้ได้นะเนี่ย
I will make you suffer!
With your godly power drained into the blade, it will have the strength to destroy all who defy the gods.
โอเคนะครับ สำหรับมือถือไม่เกิน สองพัน ผมเชียร์เครื่องนี้นะ เพราะว่ามันเห็นไหม แรงสุดแล้วในงบนี้ สองพัน ไม่มีเครื่องเกมไหนเล่นได้นะ God of War สอง นะ ผมกล้าท้าเลย โอเค เครื่องนี้จบแล้ว เดี๋ยวไป iQOO สิบ แทนนะครับ ผมโหลด ROM มาเพิ่มแล้วนะ เดี๋ยวลองดูเล่นได้ไม่ได้ครับผม มาครับผม ต่อคลิปที่แล้วนะ คือ เซต เอ เนี่ย ผมก็ยังเล่นไม่ได้เลย มันค้าง cutscene ข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้ต้องทำไงนะ เออ ผมลองตั้งค่าดูแล้ว driver เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ ก็ยังเล่นไม่ได้เลย แต่มีบางช่องเล่นได้นะ ก็ใช้ แปด Gen สาม นะ ผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน มันน่าจะแรงพอละมั้ง ช่องนอกผมก็ไปดูมาหลายช่องเลยนะ คือที่เขาสอนตั้งค่าไม่เหมือนของเราอะเมนูอะ ไม่รู้ใช้ Emulator ตัวไหนนะ คือบอก ศูนย์จุดสี่ เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าปุ่มเขามีตั้งค่ามากกว่าเราอะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่ได้บอกอะ นี่เนี่ย มันมีอาการแบบนี้ครับ เห็นไหม ตอนแรกเข้ามาเดินเดินได้เว้ย ติด cutscene เนี่ย โอ้ อย่างเซ็งเลย เสียงก็หายไปแล้ว เออ เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นต่อดีกว่า ดราก้อนบอลใช่ไหมได้ขอมา ดราก้อนบอลก็เล่นได้นะ แต่ว่ามันมีกระตุกนิดนึง มาดูตั้งค่าผมก่อนนะ ผมตั้งค่าเหมือนเดิมอย่างที่บอกแหละ default หมดเลยครับผม ผมลองไปตั้งค่าอื่นๆตามเขาแล้วอ่ะ มัน มันหนักกว่าเดิมอะดิ มันเล่นไม่ได้อ่ะ มา Dragon Ball Sparking Zero มันก็มีกระตุกกระตุกอยู่มั่งอะนะ อย่างที่บอกอะ แต่ว่ายังเล่นได้อยู่ครับผม frame rate ยัง เนี่ย เวลาโหลดฉากมันชอบค้างอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไปต่อได้นะ ถ้าหากว่าค้างแบบ frame rate เหลือ ศูนย์ ศูนย์ นี่คือจบแล้ว เล่นต่อไม่ได้แล้ว โอเคจัดไปคาคารอ
Okay,
ต
let's do this thing!
ไป
This is what happens to morons who underestimate the Ginyu Force. Yeah. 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 How dare you?
All right, let's go! Take this!
Yeah. Yeah.
Come here, come here!
What?
Yeah!
Whoa! Yeah!
Oh,
This'll end it. Crush Apple! Yeah!
I'm getting excited!
Whoa! Whoa!
Yeah! I'm not done yet. Come here, come here!
Eat this!
เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกครับ เน้นชาร์จพลังเอานะ ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆนี่คือลูกผมเสียงดังนะ โทษที มันห้ามมันไม่ได้จริงไอเด็กตัวเท่านี้ โอเคไปต่อคู่ต่อไปเลย
Have fun, Kakarot! Vegeta! This is gonna be good!
Whoa!
Take that! I'm not done yet.
Continue, sir. I will assist.
Damn it! Without Vegeta, this isn't exactly gonna be a cakewalk. I don't remember asking for help, Burner. I'm perfectly capable of fighting my own battles. Butt in again and it'll be you I pulverize, understood? Over here! Yeah! Yeah!
Yeah. Yeah. What?
โอเคนะครับ ถือว่าเล่นได้นะ แต่ Emulator ก็ต้องทำใจนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องมันไง จะมีอีกบางเกมที่ว่าเล่นได้แบบไม่กระตุกเลยก็มีนะ แต่ว่านั่นแหละครับ ผมอยากจะลองดูเกมนี้ที่เขาขอมาไง โอเค คือยังไงก็ไม่ใช่เครื่องมันแท้ๆนะ เราเล่นไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ต้องทำใจนะครับ อยู่ที่ฮาร์ดแวร์เราด้วยอ่ะ ต้องลองโหลดเล่นดูกันเองนะครับผม แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเล่นได้อยู่ครับผม เอาไว้เล่นฆ่าเวลานะพวกนี้ แล้วก็จริงๆแล้วหลายๆเกมผมก็เล่นไม่เป็นหรอก แต่ว่าอยากจะเล่นให้ดูเฉยๆนะครับว่าเล่นได้ไม่ได้นะ คืออยากจะ test สเปคมือถือไง ถ้าเกมใน store มันเล่นได้หมดทุกเกมอยู่แล้ว แต่ว่า Emulator นี้ต้องใช้ความแรงนิดนึงใช่ไหม มีคนชอบบอกว่าสเปคยำ สเปคยำ ถ้ายำมันเล่นไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย อ้าว ค้างซะแล้ว นี่นะครับ ข้อเสีย Emulator นะ จริงๆได้ผมตัดฉากนี้ออกก็ได้นะ ลงเฉพาะที่มันเล่นได้นะ แต่ว่าผมอยากให้เห็นว่ามันเล่นไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้ครับผม คือนั่นแหละ Emulator เนี่ยข้อเสียของมันใหญ่ๆเลยนะ คือมันไม่ใช่เครื่องมันไง แต่เล่นได้ไหมก็เล่นได้อยู่ครับผม โอเค เอาเป็นว่าถ้าอยากจะเล่นลื่นเล่นไหลๆของดีๆก็เล่นเกมแท้นะครับ แค่นั้นแหละ ก็จะได้ไม่ต้องดราม่าอีก โอเค ขอบคุณมากครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ สวัสดีใหม่ครับผม